Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำแกงคั่วส้มเปลือกแตงโมนะคะ พอดีหลังบ้านฝนตกเนาะ วันนี้ก็เลยทำในบ้านนะคะ พี่อ้อยใส่กะทินะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยเนาะ ดึงความมันจากกะทิออกมานะคะ พอดีพริกแกงเหลือไม่เยอะนะคะ ลูกยังไม่ได้ไป อ่า เมืองทองเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กักตัวอยู่กับบ้านนะคะ ทำงานที่บ้านเนาะ ก็คงจะเป็นแกงหม้อสุดท้ายละ เพราะว่าน้ำพริกแกงพี่อ้อยหมด ตลาดก็ไม่ได้ไปนะคะ ตอนนี้ พี่อ้อยไม่ ไม่ได้ทาน อ่า แกงกะทิเลยนะคะ ตั้งแต่ลดน้ำตาลเนาะ ก็จะใช้กะทิไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ ผสม เพราะว่าตัวกะทิ ยี่ห้อนี้กะทิเขาจะข้นนะคะ ใช้แค่นี้ พี่อ้อยใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะผสมกับอีคั่วเนาะ ไม่ ไม่ใช้เลยก็ไม่ได้ เพราะว่าแกงคั่วต้องยังไงก็ต้องมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นานๆทานทีไม่เป็นไรเนาะใช้น้ำมะขามนะคะ ใส่ซุปผงเห็ดหอมนะคะ ปรุงรสก่อนเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่ตัว เปลือกส้มโอลง เออ เปลือกแตงโมลงไปแล้วเราจะเคี่ยวอย่างเดียว ใช้เกลือป่นนะคะ ชิมให้ออก อ่า เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ สามรส เผ็ด ก็ตามชอบนะคะ ความเผ็ดตามชอบ หม้อใบนี้พี่อ้อยใช้คุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่แพงด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังมองอีก ที่จริงวันนั้นพี่อ้อยสั่งมาสองใบเนาะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหญ่ ไม่เหมือนกับรุ่นที่พี่อ้อยเอามา อ่า เป็นรางวัลให้กับน้องๆตอนช่วงหลังปีใหม่เนาะ อันนั้นจะเป็นลูกเล็ก ลูกนี้จะเป็นลูกใหญ่ พี่อ้อยใช้น้ำตาล หญ้าหวาน แบบโดนความร้อนได้นะคะ จะมีเยอะมากหลายยี่ห้อ <laughs> ใช้ เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่ลูกสั่ง ซื้อมาอย่างหนึ่งก็สามกล่องสี่กล่อง ทานคนเดียวนะคะ ไม่ได้ ใช้แค่ไว้ใส่โกโก้ทานเนาะ ทำกับข้าวก็นานๆใช้ที ไม่ต้อง อ่า รสชาติไม่ต้องจัดมากนะคะ เปลือกแตงโม เปลือกแตงโมนี้แกง แกงคั่วแกงส้มอร่อยมาก พี่อ้อยจะบอก หลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะ ถ้าเป็นเด็กบ้านนอก เป็นคนต่างจังหวัดก็จะรู้ว่า เปลือกแตงโมเอามาทำอาหารได้นะคะ ไม่ใช่ทานแล้วทิ้งนะ ปลาเค็มพี่อ้อยไม่ได้เอาออกจากช่องฟิตเป็นก้อนเลย ใส่ปลาเค็มลงไปนะคะ อย่าบอกว่าพี่อ้อยทำไมใช้มือ พี่อ้อยใช้มือเพราะพี่อ้อยทานเองนะคะ แต่ไม่ได้เอามือลงไปคนเนาะ <laughs> พอดีในบ้านไม่ ไม่พร้อมนะคะ พื้นที่ พี่อ้อยขอหยุดกล้องรอเดือดแป๊บนึงเนาะ เดือดแล้วค่ะ พี่อ้อยจะใส่ใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดที่บ้านใบใหญ่มากๆ ดูเลย พี่อ้อยก็ใส่ทั้งใหญ่ๆเนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวพอต้ม ต้มไปนานๆเขาจะเปื่อย พี่อ้อยก็จะทานเลยไม่ทิ้งนะคะ พี่อ้อยชอบใบมะกรูด อ่อนๆเนาะแต่พอดีช่วงนี้เขาไม่อ่อนแล้ว เสร็จแล้วค่ะง่ายๆเองแกงคั่วส้ม นะคะแกงคั่วส้มเปลือกแตงโมใส่ปลาเค็มนะคะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ต้มต่ออีกนิดนึงเนาะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้เนาะแล้วพี่อ้อยก็กลับไปเปิดคลิปให้นะคะช่วงนี้พี่อ้อยยัง ตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะคะเพราะว่าตาพี่อ้อยมองไม่เห็นนะคะ มันจะเห็นเป็นตัวหนังสือแบบเป็นแถวเดียวกันเลยนะคะจะมองไม่ออกนะคะว่าเป็นตัวอักษรอะไรเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยเป็น ต้อกระจกนะคะเป็น แบบจะต้องผ่าเนาะก็ ก็เลยยังตอบคอมเมนต์น้องๆไม่ได้นะคะ การไม่มีโรคเนาะเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีๆนะคะดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
พี่อ้อยลืมบอกไปว่า อ่าเป็นอาหารของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ขอบคุณค่ะ